สวัสดีครับกับนันยำปูกับร้านหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูคนอุดรค่ะ
ยามมาแรงหลังจากกินข้าวแรงนะครับขณะนี้เวลา 21 นาฬิกาแล้วล่ะ
นี่
เอาวางไว้นี่เลยก็ได้ครับ
สวย
สาวหน่อยเห็นหลานหน่อยมาวาดรูปนะครับ สาวหน่อยมาวาดรูป เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
มาเบิ่งฝีมือของหลานหน่อยครับผม
นี่เขียนคำลงไปตรงหัวตรงนี้ด้วย
เขียนคำลงไปด้วยเหรอ
ใช่แต่อันนี้หนูเขียนผิด
เขียนผิดเหรอ สวยบ่ครับฝีมือใบเตยสวยบ่
อันนี้ต้นไม้
ไหน อันนี้ต้นไม้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นขอบฟ้า
ขอบฟ้าเหรอ
เหมือนกับภูเขานี่แหละ
เหมือนกับภูเขา
อันนี้จะเป็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
มีสองก้อน
อ๋อ
อันนี้พระจันทร์ที่มันมีอยู่ตรงตอนเช้า
ตอนเช้าที่
แต่ว่ามันจะเป็น
เพราะว่าพระจันทร์ตอนเช้าก็มีเนาะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นดาว
เป็นดาว
นี่ดาวตกนะเนี่ย
โอ้ดาวตกเหรอสีชมพูนี่หลายดวงเลย
ใช่ สีชมพูนี่ใช้อันนี้
อ๋อเป็นดาวตก
ใช่แล้วก็อันนี้ปู่เดินออกมาจากห้องอัด
แล้วไหน
นี่อันนี้ห้องอัดปู่เปิดประตูเอาไว้
ห้องอัดเหรอ เปิดประตูออกมาแล้วปู่ก็เดินออกมา
ใช่เดินเดินนี่โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวเหรอ
ใช่
โอ้
อันนี้จะเป็นโต๊ะขนมนะเนี่ย
โต๊ะขนม
ใช่
ครับ
อันนี้ก็หนูอันนี้พ่ออันนี้ปู่
อ๋อหนูกับพ่อกับปู่
ใช่มีอยู่3 คน
อ๋อ มีอยู่3 คน
โต๊ะกินข้าวเอาเป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเหรอ อ๋อโต๊ะจริงๆก็เป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ แต่นี้เป็นสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองคือเก้าอี้ใช่ไหมนี่
ใช่แล้ว เก็บสีก่อน มันรก
ใช้แล้วก็ต้องเก็บเนาะ มีถุงใส่ดินสอด้วย ซื้อมาให้เมื่อ
นี่ไม้บรรทัด
เป็นบรรทัดด้วย
อันนี้ปากกาลิ้น
เครื่องมือทำการบ้าน เนาะ
กบเหลา
กบเหลา
แล้วก็ยางลบ
ครับ
อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจที่ข
น้ำเขียว
องไอ AIS
น้ำเขียว
ตอนนี้ใบเตยอยู่กับห้องนอนครับอยู่ในห้องนอน ด้านโน้นจะเป็นโต๊ะคอมของใบเตยกับพ่อนะครับ ตัวนึงเป็นเรียนออนไลน์นะครับอันนี้เป็นของพ่อเครื่อง PC
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
เพราะว่า เครื่อง โน้ตบุ๊กอะไม่ได้เรียน คอมไม่ได้เรียน
ได้เรียนโทรศัพท์
ใช่เรียนโทรศัพท์เพราะว่า
แต่ก็เปิดดูคลิปได้
ไม่รู้ เปิดดูคลิปได้ แต่ว่าไม่เปิดเลย
อันนี้เป็นโต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะหนังสือของใบเตยนะครับโต๊ะเครื่องเก็บหนังสือ
นี่คันนี้
อันนี้มีพัดลม แต่ไม่ได้เปิดเพราะว่ามันหนาว
พัดลม เอาไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดอะไรเลย
แอร์ก็ไม่ได้เปิดนะครับ
ถ้าหนูร้อนก็บอกปู่แล้วปู่ก็จะไม่ให้ห่มผ้าห่มก็ปกแต่เอิกไว้
มีพัดลมตัวหนึ่ง ปกเอิกไว้ก็พอ
ใช่แล้วอีกสักพักก็จะหนาวแล้วก็ห่มผ้า แล้วก็ พอไม่เปิดแอร์ไม่เปิดเลยเปิดหน้าต่างนอนทุกคืนเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อเช้าก็เปิดอยู่เพราะว่ามันร้อน
<laughs> ก็ตอนกลางวันก็เปิดเป็นเรื่องธรรมดา ที่นอนนี่หนูนอนตรงไหนนี่
นอนตรงแขนปู่
นอนตรงแขนปู่
<laughs>
<laughs> ทุกคืนเลยไหม
ทุกคืนเลย
ทุกคืนเลยไม่ไปนอนกับพ่อเลย
ไม่ <laughs> หนูติดปู ติดปูกับพ่อ
แต่ถ้ามีปู่หนูเลือกมานอนกับปู่
ใช่
เราก็นอนบนนี่เหมือนกันเนาะนอนที่นี่3คนเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยนอนเตียงเดียวกันหมดเลย
ก็นอนได้มันไม่เตียงมันใหญ่มากเลยนะ6 ฟุตนี่
6 ฟุตนมได้
6 ฟุตก็
เอ้ามันเก็บ
เหลือๆเลย
อันนี้อันลบอีกอันหนึ่ง
พรุ่งนี้
กับล้อ
วันนี้วันอังคารวันนี้เรียนสนุกไหม
สนุกมากตอบดังดัง
ตอบดังหนูเข้าใจเลยใช่ไหมครูพาเรียนอะไรก็เข้าใจ
เข้าใจเลย ใช่คณิตศาสตร์หนูเซียนเพราะว่าหนูเก่ง
คณิตศาสตร์
หนูชอบคณิตศาสตร์
อ๋อ คุณครูบอกว่ายังไงบอกว่าใบเตยเป็นคนยังไง
คนเก่ง
เก่งแล้วกล้าตอบมากเลยใช่ไหม
ใช่หนูมั่นใจเลยหนูตอบเลย
มาอธิบายรูปภาพอีกหน่อยเอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
นี่
โชว์ รูปภาพของใบเตย เอา ลมพัด
<laughs>
<laughs> ลมผ้าห่มพัด เอาชี้ด้วยผู้ถ่ายทำปก
อันนี้จะเป็น วาดหนูวาดเล่นๆสีชมพูกับสีแดง
อันนี้ปู่มานั่งอยู่นี่เห็นหนูวาดแป๊บเดียวเอง
วาดแป๊บเดียวเพราะว่าคิดอยู่นาน
คิดอยู่นานแต่พอดีคิดได้แล้วก็มาวาดใช่ไหม
ได้วาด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 ไปวาดมาเอ้าสวย
สวย <laughs> เอามาชมอีกหนึ่งเอาอธิบายอีกทีหนึ่ง
อันนี้จะเป็นของวาดเล่นๆ
ของวาดเล่น
อันนี้พ่ออันนี้ต้นไม้อันนี้หนู แล้วอันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวอันนี้ปู่กำลังเดินออกมาห้องอัด
ครับ ครับ
ใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งรองเท้าสีฟ้า
ครับรองเท้าเลยนะ โอ้รองเท้าสีน้ำเงินด้วย ปู่ซื้อใหม่เป็นรองเท้าดาวเทียมด้วยนะ ดาวเทียมดาวเทียมรองเท้าฟองน้ำรองเท้าฟองน้ำชั้นดี
ใช่
ใช้นานเต็มทีใช้นานเต็มทีทนทานน้ำหนักก็เบาราคาก็เยาวกว่ากัน สีสันมากมายรองเท้าฟองน้ำตราดาวเทียมเวอร์แล้ว แม่นบ่ใส่ดาวเทียมของ
แล้วก็ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
อันนี้จะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
พระอาทิตย์เอามันเป็นทำไมมันมีปากแดงด้วยเหรอ
ไม่มันกำลังจะตกดิน
ก็กำลังจะตกดิน
อันนี้ก็เป็นขอบ
ขอบเส้นขอบฟ้า
ให้สวยๆอันนี้ระบายด้วยสีแดงแล้วก็เติมขอบด้วย
มีดาวตก
สีดำ อันนี้ก็เป็นดาวตก ก้อนเมฆสองก้อน
โอ้วาดไม่ใช่วาด ธรรมดานะวาดมันมีคำอธิบายด้วยเนาะ
ใช่อันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นใครอันนั้นเป็นใคร อะไรแบบนี้
สวยไหมดีใจไหมที่วาดได้
ดีใจ
โอเค
แล้วก็จะเก็บเอาไว้ดู
เตรียมเอาไว้ดูด้วยเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเก็บ ก็เวลาหนูจำไม่ได้ว่าหนูวาดอะไรบ้างหนูก็มาเปิดคลิปนี้ดูนะ ว่าคลิปใบเตยวาดรูปเนาะ โอเคปิดคลิปให้ก่อนโชว์ภาพด้วยโชว์ภาพด้วยแล้วก็ปิดคลิป เอามันปิดหน้า <laughs> มันบังหน้า เอาเมื่อนี้ปู่กับหลานน้อยผมกับหลานน้อยใบเตยมาวาดรูปนะปู่ก็เลย มาถ่ายรูป มาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งว่าหลานตั้ง
วาดแป๊บเดียว
เห็นหลานตั้งใจเขียนเห็นหลานตั้งใจวาดนะครับแล้วก็วาดแบบมีความสุขด้วยนะมีความสุขไหม
มีความสุข
ชื่อภาพนี้ให้ชื่อภาพว่า
ชื่อผ้าเหรอ
ให้ตั้งชื่อภาพนี้ว่า
ครอบครัวแห่งมีความสุข
ครอบครัวแห่งมีความสุข
ใช่
โอเคครับเอาติดตามใบเตยตอนต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปปู่กับหลานน้อยก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ